สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับ วันนี้พามาชมกับ Isuzu D-Max ครับ เป็นคันนี้ก็มีถุงลมนิรภัยโชว์ครับผมก็ เข้ามาดูกันครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับคันนี้ ก็มีทำช่วงล่างแล้วเรียบร้อยช่วงใหม่ทั้งหมดครับคันนี้ก็มีตอนนี้มี ถุงลมนิรภัยโชว์ครับ ก็มาดูเบื้องต้นครับนี่ฮะมี อยู่สามโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลบดูก่อนครับว่ามันจะหายไหมนะครับ ก็ มีขาดการสื่อสาร อี ซี เอ็ม นะครับผมก็น่าจะมีการ เดี๋ยวลบไปก่อนดูก่อนนะครับ ข้อมูลโอเค แบตเตอรี่ทุกอย่างสวิตช์ ก็ ใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอมา อ่านดูก่อนครับค่าต่างๆนะครับ เกิดข้อผิดพลาดการสื่อสาร ถ่ายทอด ที ซี ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ไปเลยครับผม โอเค ก็กลับไปที่เดิมครับ ไปดูโค้ดต่อไปก็จะมี ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับผม เราดูรหัสครับ ก็จะมี ถุงลมนิรภัยด้านคนขับ นะครับ ที่มีปัญหานะครับ ตอนนี้นี่ฮะ วงจรถุงลมนิรภัยด้านคนขับ มีความต้านทานสูงนะครับ ก็เดี๋ยว น่าจะมีการ ปลั๊กหรืออะไรหลวม หรือมีการถอดนะครับทุกนี้ถุงลมนิรภัยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ออกไปก่อนครับ อ่าโอเค เรียบร้อยครับผม เราไปดูโค้ดต่างๆ เหลือไหม อ่า หมดแล้วครับ เรียบร้อย ก็ อันนี้ก็ไฟโชว์ หายแล้วครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เอามาให้ดูอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max ครับผม ไฟรูป ถุงลมนิรภัยโชว์ครับ เดี๋ยว ไปดู ตัวอื่นกันครับ ก็จะมีแน่ใจมันนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ เอาไปดูข้อมูลด้านอื่นต่อครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตัวเครื่องครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า Isuzu ดีแม็ค ครับผม ถุงลมนิรภัยโชว์ครับผม ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งคันครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ